กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัด 5.3 หน้า 181 หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.6 เล่ม 1 บทที่ 5 แบบรูปนะครับ ก่อนจะไปดูเฉลยแบบฝึกหัด 5.3 นะครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมนะครับ กดติดตามช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์ กดกระดิ่งเลือกการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ แบบฝึกหัด 5.3 แสดงวิธีคิดและหาคำตอบพิจารณาจำนวนช่องสี่เหลี่ยมในแบบรูปนะครับ รูปที่ 1 มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 รูปที่ 2 มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 รูปที่ 3 เพิ่มขึ้น รูปที่ 4 ก็เพิ่มขึ้น ตามนี้นะครับคำถามคือรูปที่ 10 มีช่องสี่เหลี่ยมสีชมพูเนี่ยกี่รูป วิธีคิดจำนวนช่องสี่เหลี่ยมสีชมพูในแต่ละรูปหาได้ดังนี้ รูปที่1นะครับเราจะพบว่า ถ้าเราแบ่งรูปสี่เหลี่ยมสีชมพูนี้ออกมาเป็นชุดนะครับ ให้ได้รูปนี้ก็จะได้ว่าเป็น4คูณ1ก็คือ 1 1 1 1 มี 1 อันอยู่ 4 มุมนะครับ รวมกับมุมข้างนอกอีก 4 มุมก็จะเป็น4คูณ1รวมแล้วมีช่องสี่เหลี่ยมสีชมพูนี้ก็คือ4คูณ1บวกกับ4คูณ1นะครับ4คูณ1ได้4บวกกับ4คูณ1ได้4ก็เป็น8รูป รูปที่2นะครับก็มาแบ่งเหมือนเดิมคล้ายๆกันนะครับ ก็คือด้านข้างนี้ข้างบนซ้ายขวาแล้วก็ข้างล่างก็จะได้มันมีด้านละ2รูปก็เป็น4คูณ2นะครับ ส่วนมุมนะครับ ก็ยังคงเป็น4มุมนี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะสีชมพูนี้ก็คืออยู่ตรงนี้แยกออกมานะครับ สีชมพูอยู่ตรงนี้ก็แยกออกมา สีชมพูอยู่ตรงนี้ก็แยกออก สีชมพูตรงนี้ก็แยกออก ก็จะเหลือมุม4มุมก็จะเป็น4คูณ2กับ4คูณ1รวม ก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมคือ4คูณ2บวก4คูณ1 4คูณ2ก็เป็น8 4คูณ1ก็เป็น4บวกกันก็เป็น12รูป พอมารูปที่3นะครับ เราก็มาถอดอันนี้ออกปุ๊บนะครับ3ถอดอันนี้ออก3ถอดอันนี้ออก3อันนี้ออก3ก็จะเป็น3 3 3มี3อยู่4ด้านก็เป็น4คูณ3มุมตรงนี้นะครับ อันนี้อันเดียวกัน อันนี้ก็อันเดียวกัน อันนี้ก็อันเดียวกับอันนี้ อันนี้ก็ถอดออกมาจากอันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ตรงมุมนี้ก็ยังคงเป็น4คูณ1รวมแล้วมีช่องสี่เหลี่ยม4คูณ3บวกกับ4คูณ1นะครับ4คูณ3เป็น12บวก4คูณ1ก็เป็น16ข้อสังเกตก็จะเป็นรูปที่2เป็น4คูณ2บวก4คูณ1รูปที่3เป็น4คูณ3บวก4คูณ1รูปที่1เป็น4คูณ1บวก4คูณ1เห็นความสัมพันธ์คร่าวๆหรือยังครับ พอมาดูที่รูปที่4ปรากฏว่านะครับจากรูปนี้เราถอดเอาสีชมพูด้านข้าง ข้างบนขวาแล้วก็ข้างล่างนะครับปึ๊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 บ แบบรูปนี้มาพิจารณาก่อนเราจะได้ว่ามีอยู่ด้านละ4 4ด้านก็เป็น4คูณ4มุมก็ยังคงเหลืออยู่ ด้านละมุมนะครับก็เป็น4คูณ1รวมแล้วมีช่องสี่เหลี่ยมนี้อยู่4คูณ4บวก4คูณ1 4คูณ4ก็เป็น16บวก4คูณ1ก็เป็น4นะครับ16บวก4ก็เป็น20นั่นเอง จากรูปจะได้ความสัมพันธ์ดังนี้รูปที่1มีช่องสี่เหลี่ยมสีชมพู4คูณ4 4คูณ1บวก4คูณ1นะครับก็คือ4บวก4เท่ากับ8รูปที่2มีสี่เหลี่ยมสีชมพู4คูณ2บวก4คูณ1ก็คือ8บวก4เท่ากับ12รูปที่3มี4คูณมี3มีสี่เหลี่ยมสีชมพูอยู่4คูณ3บวกกับ4คูณ1ก็คือ12บวก4 16รูปรูปที่4มีสี่เหลี่ยมสีชมพูอยู่4คูณ4บวก4คูณ1เท่ากับ16บวก4เท่ากับ20รูป นะครับดังนั้นรูปที่10ก็ต้องมีสี่เหลี่ยมสีชมพูคือ4คูณ10นะครับรูปที่1มี4คูณ1รูปที่2มี4คูณ2รูปที่3มี4คูณ3รูปที่4มี4คูณ4รูปที่10ก็มี4คูณ10บวกกับ4คูณ1เพราะตัวข้างหลังเป็น4คูณ1เหมือนกันนี่คือรูปแบบความสัมพันธ์ของมันนะครับเพราะนั้น4คูณ10ก็ได้40 4คูณ1ก็เป็น4ก็เท่ากับ44รูปข้อที่1ตอบ44รูป ข้อ2พิจารณา จำนวนเส้นทแยงมุมของรูปสามเหลี่ยม ของรูปหลายเหลี่ยมต่อไปนี้รูปที่1สามเหลี่ยมรูปที่2สี่เหลี่ยมรูปที่3ห้าเหลี่ยมรูปที่4หกเหลี่ยม1 2 3 4 5 6นะครับเขาถามว่ารูปแปดเหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมทั้งหมดกี่เส้น รูปสามเหลี่ยมไม่มีรูปสี่เหลี่ยมมี2รูปห้าเหลี่ยมมี1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับรูปหกเหลี่ยมมี1 2 1 2 3 4 5 6นะครับ7 8 9นะครับไปดูว่ารูปแปดเหลี่ยมจะมีเส้นทแยงมุมกี่เส้น วิธีคิดจำนวนเส้นทแยงมุมของแต่ละรูปหาได้ดังนี้นะครับรูปที่1ไม่มีรูปที่2มีอยู่1กับ1ก็คือ2เส้นรูปที่2มีสีชมพูอยู่1มีสีฟ้าอยู่2นะครับทำให้เป็นสีเพื่อเห็นความชัดเจนแล้วก็มีสีเขียวอยู่2พอรูปที่4สี แดง1เส้นสีชมพู2เส้นสีเขียว3เส้นแล้วก็สีฟ้าอีก3เส้น ได้ เป็นความสัมพันธ์ออกมาดังตารางนะครับรูปที่1ชนิดของรูป3ชนิดของรูปหลายเหลี่ยม จำนวนเส้นทแยงมุมเป็นเส้นนะครับรูปที่1รูปสามเหลี่ยมจำนวนเส้นทแยงมุมเป็น0รูปที่2เป็นรูปสี่เหลี่ยมเส้นทแยงมุมเป็น1บวก1ก็คือ2รูปที่3เป็นรูปห้าเหลี่ยมเส้นทแยงมุมเป็น2บวก2บวก1ก็คือ5รูปที่4เป็นรูปหกเหลี่ยมได้เส้นทแยงมุม3บวก3นะครับ3บวก3บวก2บวก1ก็เท่ากับ9 จากความสัมพันธ์ของจำนวนเส้นทแยงมุมในรูปที่ 1 ถึงรูปที่ 4 เราจะได้ว่ารูปที่ 6 เป็นรูปแปดเหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมก็คือ5บวก5บวก4บวก3บวก2บวก1นะครับสังเกต 1 2 2 3 3 2 1นะครับเพราะนั้น 6 ก็ต้องเป็น 5 5นะครับเพราะรูปที่ 4 มันเป็น 3 3บวก2บวก1นะครับรูปที่ 6 ก็เป็น 5 5บวก4บวก3บวก2บวก1เท่ากับ 20 เส้น ดังนั้นรูปแปดเหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมทั้งหมด 20 เส้นนะครับเด็กๆลองไปขีดดูก็ได้นะครับว่ารูปแปดเหลี่ยมขึ้นมาแล้วขีดเส้นทแยงมุมดูว่าได้ 20 เส้นตามนี้ไหมเป็นการตรวจคำตอบอย่างหนึ่งนะครับสำหรับข้อที่ 2 ก็ตอบ 20 เส้น ข้อ 3 พิจารณาจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่เกิดจากการลากเส้นทแยงมุมจากจุดยอดมุมของ มุม 1 มุมไปยังมุมที่อยู่ตรงข้ามของรูปหลายเหลี่ยมต่อไปนี้นะครับอันนี้สามเหลี่ยม อันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นสี่เหลี่ยมก็ลากให้เป็นเส้นลากให้เป็นรูปสามเหลี่ยมพูดง่ายๆนะครับ ลากเส้น ทแยงมุมไปให้มันกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับอันนี้ก็สามเหลี่ยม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 ก็ถามว่ารูป12เหลี่ยม แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ทั้งหมดกี่รูป วิธีคิดจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่เกิดจากการลากเส้นทแยงมุมจากจุดยอดมุมของมุมหนึ่งมุมไปยังมุมที่อยู่ตรงข้ามหาได้ดังนี้ ชนิดของรูปหลายเหลี่ยมนะครับจำนวนรูปสามเหลี่ยมว่ามีกี่รูปและจำนวนเส้นทแยงมุมกี่เส้นนะครับรูปสามเหลี่ยมเราจะพบว่า เป็นรูปสามเหลี่ยม1รูปนะครับเส้นทแยงมุมไม่มีก็คือเป็น0พอมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมปรากฏว่าจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่ได้เกิดจาก2 4ลบ2นะครับ ก็คือ2รูป และก็ เส้นทแยงมุม1เส้นพอมาเป็นรูปห้าเหลี่ยมก็ได้5ลบ2นะครับก็คือ3รูป นะครับมันจะหายไป มีเหลี่ยมอยู่5เหลี่ยมมันจะลบไป2มีเหลี่ยม6เหลี่ยมมันจะลบไป2ไม่ว่าจะเป็นกี่เหลี่ยมก็ตามมันจะลบออกไปทีละ2นะครับนั่นคือ มันจะเหลือรูปสามเหลี่ยม หลังจากลบออกไปแล้ว2นะครับรูป20เหลี่ยมลบไป2นะครับก็จะเหลือ18รูปนั่นอีกจำนวนเส้นทแยงมุมก็นะครับก็จะได้1 2 3 4เรียงไปเรื่อยๆจากความสัมพันธ์ของจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่เกิดจากการลากเส้นทแยงมุมจะได้ว่ารูป12เหลี่ยมแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ทั้งหมด12ลบ2ก็คือ10รูปดังนั้นรูป12เหลี่ยมแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ทั้งหมด10รูปนะครับ ข้อที่3ตอบ10รูปก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วบ๊ายบาย